วันนี้มาเดินตลาด
ถนนคนเดินประตูท่า
ถนนคนเดินประตูท่าแพนะครับ มาแต่หัววันคิดว่าจะมีที่จอดรถ แต่ว่า รถก็เยอะคนก็เยอะนะเพราะว่ามีอาทิตย์ละครั้งนะฮะ วนหาที่จอดรถประมาณ 3-4 รอบ <laughs> คนเยอะมากมาย ตอนนี้ก็ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้ว นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะฮะ ค้ามากมายหลากหลาย ตอนนี้หาที่กินข้าวอยู่ครับ กำลังจะไปกินข้าวกันนะ